ที่2เนี่ย <coughs> แมนยูขอไม่ต่ำกว่า59ล้านปอนด์ หรือ70ล้านยูโรนั่นแหละ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับนาโปลียินดีจ่าย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดียแอตเลติกรายงานว่า เชลซีได้สอบถามข้อมูลอย่างจริงจังในการเซ็นสัญญากับอเลฮานโดร กรานาโชด้วย สิ่งสำคัญที่สุดนะครับโจดอนซันโชก็อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูเหมือนว่ากรานาโชนะครับอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ไปอยู่กับเชลซีได้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเชลซีเนี่ยทราบว่ากรานาโชเนี่ยถูกผลักดันให้ขายออกไป แน่นอนครับเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่รูเบน อมริมต้องการ แต่เขาเก่งนะเขาเป็น key man ของสโมสรนี่แหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปฏิเสธเงิน59ล้านปอนด์70ล้านยูโรของ นาโปลีไปแล้ว นาโปลีโดนปฏิเสธครั้งที่2มาแล้วนะครับ59ล้าน